สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับ
สวัสดี ที่เก่าละเลยก็ได้ แต่ว่า ทุ่มก้อนคือจะบ่เปลี่ยนที
สุมกรนิติ
แต่ว่าเลขสองตัวมัน เป็นตานั่นอยู่ ขาลงล่างได้ก็ลง
หมายถึงว่าที่มาตอนแรกมันบ่ครับ
ที่มาตอนแรกสองหาง
ตอนแรกนี่144มาก่อน
หนึ่งสี่สี่มาก่อน แล้วก็มันค่อยมาขึ้นอีก
เกียร 3
ขึ้นอีก73
ครับ
73นี่ ก็คำมากก็เลยมานอน มันก็เลยมีผู้ว่า เขาเลยว่าเขาเรียกมาให้นั่นละเขาเรียก73น่ะมาให้
ครับ ครับ
ทั้งหมดก่อนแต่ทีมันมาก่อน
มาตอนช่วงหลังหวยออกบ่กี่มื้อ
นั่นแหละช่วงนั้นมาก่อน แล้วมานอน มื้อก่อนนี่ มื้อก่อนมื้อวานมื้อนี้มื้อก่อนนี่ มานอน ก็สินอนเปียนี่แหละหังบ่ทันได้รับดอก
ครับ
มันก็เลยมีภาพอีหยังขึ้นมา เราเห็นหลายอย่างหลายเนี่ยว่ามันสิเลขที่ขึ้นมันก็บ่ขึ้น โดนพี่มันจะค่อยสอดขึ้นมาอีก
ภาพ
ภาพซุ่มที่เขามาฟ้อนมาหยังให้เบิ่งนั่นล่ะซุ่มแม่ย่าแม่ยิ่ง
อ๋อเห็นคนก่อน <coughs> อันนี้คือยังบ่ทันได้หลับดินะครับเนาะ ยังบ่ทันหลับ
บ่รับจักเที่ย
บ่หลับ คือขึ้นมาเห็นในตาเฮานี่ล่ะ
คือขึ้นมา
คนมาฟ้อนกันว่าติ
สิมีประเทศที่โอเปียน่ะขึ้นมาก่อน
เอธิโอเปีย
ซุ่มบักไอ้ นุ่งน้อยห่มน้อยน่ะซุ่มอ้อยๆเงี้ยซุ่มมุยเงี้ย
สมใส่ตับใส่ผ้ากระเตียวเน็บบ่ครับ อ๋อผิวค่ำๆอ๋อ
ซุ่มบักหัวยองๆมา แต่ว่าเขามา เป็นกลุ่มซุ่มนั่นเขาฟ้อนมาน้ำทาง
ครับ
โดนเติบมันก็เลยหนีก็เลยหายไป จังแม่นค่อยคนไทยขึ้นมา
คนไทยมาอีก
คนไทยบ้าน กับผู้หนึ่งก็สิแม่นางย่องๆละไป
ครับ
ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละฟ้อนอ้อมอยู่
โอ้นี่มาแปลกเนาะ
หันมันจับลัก
จับลัก ลักไม้ที่ลี่นี่บ่ครับ
ลักที่สักไว้ผู้นั่งนั่นล่ะจับ
เนี่ย
แต่ว่าซุมนี้ฟ้อนอ้อม นั่งจับไม่อยู่นั่ง
ผู้หญิงคือผู้ชายนางจับ
แม่ยิ่ง
ไม่ยิ่งนางจับหลักวะติ เนี่ยลักที่ลี่สิว่าเป็นเลขหนึ่งตัวที่เขาให้เป็นเลขวิ่งกันบ่ซั่นครับ
จังว่า ก็คืดอยู่ แต่ว่ามันมาผิดแต่ว่า ย่ามผู้ฟ้อนเกี่ยวมันมีผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
ฟ้อนอ้อม ถ้ามันมีมาแต่ไม่ยิ่งมาทั้ง โอเค
ครับ
คือเลขตัวก้อนนี่เขาเปลี่ยนเลย
อืม
อันนี้มาซับกัน กระโดนไปภาพก็ขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยม ภาพมันก็ขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมเราก็เลย ว่ามันมีหยัง ก็คือโทรทัศน์ต้องที่ตายเมื่อไฟนี่แหละ
โอ้เป็นจอภาพคล้ายๆเป็นจอภาพเลยให้เราเห็น
แต่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
ว่าที่เอาล่องมึงมันบ่ขึ้นจักเที่ยตัวนั้น
อืม เลขตัวเก่าหันบ่ขึ้นมาจากเทื่อบัดนี้
บ่ ตัวใดก็ยาขึ้นมานี่คือบ่ขึ้นซ้ำ
อ๋อ
คือทีเดียวจบ เพราะว่าเขา ขันมันมาให้ก็ให้แบบไหน
ครับ
คือว่าง่ายๆคือมาแก้ตัวงวดบางนึง
มาแก้ตัวงวดที่แล้ว
พองวดที่แล้วเขาถือเลขบ่ถึงมันบ่ล่ะ
ครับ
มันหนีแต่ละตัวมันบ่
ครับแมนแมนแมน
สมมุติว่าสองตัวก็หนีไปแต้มนึง
73ก็ออก72 08ก็ออก09
นั่นล่ะมันหนีไปอย่างละแต้ม
ครับ
คือบางงวดนี้ตามที่เขามาให้ตามหลัง คือบ่สูง
เลขบ่สูง
ก็ที่ว่าเลขบ่สูงมันขึ้นมาพร้อมกันเพียบมาทีเดียวเลยเนี่ยมาน้ำกลนกันเลย
ครับ
แล้วก็มาโดนบ่มีอีหยังมาบังบ่มีเขาก็มาของเขาแจ้ง
ครับ
ก็โดนเติบพุ่นละเขาก็นั่งเบิ่งอยู่ จังค่อยๆล่างๆหายไป
คนเนี่ยหายไปแล้วบาดเนี่ย
ตัวเลขนั่นแหละ
โอ้ตัวเลข เอ้า
ตัวเลขตัวที่มันขึ้นมารุ่นนี่แหละมันหายไปเลย
โอ้หลังจากที่คนฟ้อนเสร็จคนเอธิโอเปียฟ้อนเสร็จไปคนไทยฟ้อนแล้วก็ไปบาดนี้ตัวเลขมาบาดนี้
โดนเติบตัวเลขมันค่อยขึ้นมา
โดน อืม
ขึ้นว่าอันที่บ่ขึ้นพุ่นละเพราะว่ามัน ตามันก็บ่เคยอีก
ครับ
แล้วมันสิมีเวียนหัวอยู่หน่อยนึง คือเขาสิอยากรับ
ครับ
ก็เลยเนื่องสิเนื่องขึ้นว่าสิเนื่องนั่นแหละแต่ว่าตาบ่มึน
ครับ
เพราะว่าลักษณะนี้มันจังไหนมันต้องขึ้นคือว่า
ครับ
ในใจก็เลยขึ้นมาอีก
ตัวไหนระบาดนี่มาอีกลูก
ขึ้นมานี่ พอดีขึ้นมานี่มันเห็นแจ้ง แจ้งให้ว่า เลขสามหางมันจะแจ้งหมด411ก็แจ้ง
ไอ้144มาที่แรก
144นี่ก็แจ้ง
ครับ
แล้วก็ 73นี่ก็แจ้ง
ชัดคือกัน
ชัดคือกันแต่ว่ามีซ้ำร้อยใน73คือมาฝันกลางคืน
ครับ
คือเราเห็นแล้ว ตัว73นี่
ครับ
ที่มาฝันกลางคืนว่าเขามาอีก
เขาออกมาให้อีกกันคือ73มาซ้ำแต่ว่า 144บ่มาซ้ำ
คือมาซ้ำ บ่มาซ้ำ
บาทนี้พ่อรอบนี้ชุดนี้มามีตัวที่มันตรงกันกับชุดแรกบ่ครับ
มีตรงอยู่ตัวนี้
ครับ
คือเลขมันมางวดสุดท้ายนี่ คือมันมา302
302
เนี่ย คือว่าตัวนี้มันใจ คือว่าตัวนี้มันใจอยู่
อืม
เพราะว่ามันสิมาแล้วมันสิมาเที่ยงที่ลีแล้วมันสิบ่เปียกบ่ดินบ่ด้านนี้ คือเหี้ยงกันให้เฮาเบิ่งคักๆแล้วโดนๆมันก็ค่อยจางไป
คือ <coughs> ปรากฏขึ้นมาแล้ว บ่มีว่าสิหมุนไปหันหมุนไปนี่สิแยกออกจากกันแล่นเข้ามาหากันบ่มีการ แล่นไปไส
สิบ่คือกูเทีย
ครับ
กูเทียนี่คันมันสิเข้ามานี่มันสิเลียนอ้อมกันอยู่โซนสิเข้ากันได้
ครับ
<coughs> นี่แหละ ก็ยังบ่ขึ้นอีกแล้วก็ยังบ่มีหยังอีก
302ว่าติ
3
ให้ว่าตัวนี้ ถ้าสามารถบอกได้บ่ครับเอาสามารถเว้าได้บ่ว่าโต302นี่เป็นตัวที่ชัดเจนที่สุด แม่นบ่ครับ
เพราะว่าเลขโตที่มันปิดท้ายนี่มันสิมาแจ้งกว่าหมู่แล้วก็เด่นกว่าหมู่
อืม
คือมันสิบ่ตีงเคียงไปไส
ครับ
มันสิยืนอยู่กับโตเลย
ครับ
ยังค่อยว่า จนว่าอยากให้เปลี่ยนเลขวิ่งแต่ว่าคันเปลี่ยนเลขวิ่งคำว่าเป็นแต่เปลี่ยน
ครับ
มันจะมีมาซ้ำอยู่ สมมติว่าคนฟ้อนมันบ่
ครับ
ผู้นั่งอยู่เครื่องกับพันจับหลักทั้งที่หน้า
จับลักทีรี
เพราะหลักเขาตีเป็นหนึ่งก็ได้
ครับ
ไม่ยิ่งเขาตีเป็นสี่อยู่แล้วเป็นบ่ล่ะ
แม่นครับ
แต่กาดบ่เนี่ยนี่ที่เป็น14 41ก็ยังบ่ฮู้จัก
ครับ
แต่ที่มันมาแรกๆมันมา144เป็นบ่
แม่นครับ
ข่อยมา73
ครับ
แต่ว่างวดสุดท้ายเมื่อก่อนนี่แหละ
ครับ
งวดสุดท้าย ที่มันมา
ครับ
มันเป็น0 โอ302
302
นี่แหละตั้งหันมากหมู่บ้านก็บ่มีหยังหมู่บ้านก็เฮ็ดมากหมู่บ้านก็บ่มีหยังหมู่บ้านก็เฮ็ดเบิ่งอยู่
ครับ
แต่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดยากดอกถ้ามันสิมาเนี่ยมันก็มาตามเฮาอยู่ดอก
ครับ
คันบ่ตาบ่งิก ก็เป็นง่วงอยากนอนจังซี่ก็เฮาเคลิ้มไปเห็นโลด
ครับ
นั่นน่ะ ก็คือกูเทียน่ะที่มันมากูเทีย แต่มันมากูเทียมันตามันสิงิก คือตาเขาสิงีกแล้วมันสิมาเตียนแล้วก็สิง่วงมัน
ครับ
ถ้าเขาสมมติว่าเขาสิง่วงสิเขาสิหลับมันสิเขาสินั่น
ครับ
แต่ว่า
ตาเฮา ตาเฮาสิงิกเนี่ยคือมันสิ คล้ายๆกับสิ
คือบอกง่ายๆคือตาสะเม็นนะ
ครับ ตาสะเม็นเนาะ
แต่ว่า คิดว่า ตามที่ฟังเสียงเรียกผู้อื่นหรืออีหยังกันเขาก็บ่ขึ้นสูงเลย
ครับ
ก็บ่มีผู้เรียกสูง
302นี่ก็ถือว่าต่ำนะ02ต่ำครับ
02ต่ำ
ต่ำ บาทนี้เมื่อกี้ลุงว่า ฮอดคิดว่าอยากสิเปลี่ยนเลขวิ่งถ้าอยากสิเปลี่ยนนี่อยากสิเปลี่ยนเป็นตัวใดครับ
ถ้าสิเปลี่ยนเป็นเลขวิ่ง ถ้าเขาเปลี่ยนเป็น3นี่เขาก็บ่มั่นใจปานใดมันบ่ล่ะเพราะมันไปติดอยู่เลข3ตัว
ครับ
นี่ล่ะคือคิดว่าสิเปลี่ยนนี่ล่ะคือว่านั่งผู้เดียวขันมาคือสิเปลี่ยนเลขวิ่งบ่ว่าซั่น
ครับ
ผ่านมานี่ล่ะเขาว่าฟ้อนในเบิ่งจับหลักนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งมันก็มาแห้งอยู่เพราะว่ามาก่อนหมู่เนี่ยหนึ่ง
แม่นครับหนึ่งมากกว่าหมู่เลย
คิดว่า บ่จำเป็นก็เปลี่ยนก็ได้
ครับ
คือวิ่งก็สิวิ่งก็วิ่งไปเดียวเลย
หนึ่ง
วิ่งหนึ่งเลย
ครับ
คิดว่าก็สิบ่เป็นหยังดอกคือสิบ่พลาดดอก
ครับ
เพราะว่าหนึ่งนี่มันก็บ่ติดโดนแล้วมันบ่ล่ะ
<coughs> แม่นครับ
มันก็หัวก็ขึ้นมาเห็น
การสรุปแล้วก็คือมีเลขอยู่
ครับ
เลขวิ่งนี่ก็คือวิ่งหนึ่ง
เนี่ย
บาทนี้ เลข3ตัวงวดนี้ก็เลยมี2ชุดบาทนี่
มันเป็น
คือ 144กับ302นะครับ144กับ302เดี๋ยวซูมจากหน่อย มืด <laughs> เดี๋ยวหันหาทางแจ้งก่อนแจ้งแล้วบาทนี้
คิดว่าตัวสุดท้ายนี่แหละ
นี่เนาะครับ
อยากให้เรียนอยู่อยาก
อยากมั่นใจตัวสุดท้ายนี่หลายกว่าหมู่แม่นบ่ครับ
เพราะว่าจะตัวสุดท้ายมันมาซ้ำหมู่
แต่ว่าเลขวิ่งเฮาวิ่งหนึ่งเด้ลุง
ถ้าเรียกวิ่งหนึ่งนี่ ถ้าวิ่งหนึ่งถ้าเฮาอยากวิ่งหนึ่งก็ได้
ครับ
พยายามวิ่ง3 2บ่ต้องวิ่ง
ครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักหนึ่งก็เอาเลข3ไป
เอาเลข 3ไปวิ่งเป็นตัวรอง
เป็นตัวรองเนาะ
เพราะว่าเฮาก็จะเรียนจงๆก็บ่ได้ เฮาก็ เรียกแต่ผู้มากนะ แต่ที่มั่นใจอีหลีก็ คือว่ามันสิบ่พลาดพุ่นละหนึ่งก็ได้คันเฮาวิ่ง
หนึ่งนี่คือสีบ่พลาดดอกเนาะ302นี่เป็นตามาลางบ่ลุง02 02 03
แต่มันมามันบ่แยกกัน มันเว้ายาก
มันกอดข้อกันเลย
มันมานำกัน
โอ้ กอด
ถ้าเฮาสิเว้าได้ก็คือถ้ามันสิลงล่างได้ก็คือ73
73ถ้าสิไปล่าง
เพราะว่ามันมาสองตัวเด้
โอ้โอแมนครับแมนตัวแล้วเนาะ
เพราะว่าทุกนี้มันยืนกันมาสามตัว144มันก็มาสามตัวมันบ่302นี่มันก็มาสามตัวแต่มันมาผิดหมู่ก็คือ73
ครับ ครับ ที่มาสองตัวแค่นั้น
ที่มาสองตัว
แต่ได้คิดว่าถ้าสิลงล่างนี่เอาเป็น 73 ซะ
ถ้าสิลงล่าง ถ้าสิลงล่างก็เป็น73ซะ
ครับ
ลงได้
ครับ
ถือว่าแล้วตามหลักก็คือว่าสิบ่พลาดตรงนี้
งวดนี้มันมาครับ
เพราะว่าก็มั่นใจ
ผมมักอยู่ที่เลขวิ่งหนึ่ง
แต่ว่าเฮา บ่ได้ขนิ่งเคียงเคียงเฮาบ่ได้คิดคือตะกี้
ครับ
ที่งวดที่มันพลาดที่งวดที่มาพลาดแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งทั้งบนทั้งล่างมันนั่น
ครับ
เป็นเลขขนิ่งอยู่
ครับ
เพราะว่างวดนี้ให้ไปแล้วก็คือบ่ขนิ่ง
บ่ได้กังวลอีหยังเลย
บ่ได้กังวลหยัง
มักนี่ลงถ้าสีตัวที่มากที่สุดก็คือ302เนาะถ้าสีเน้นกับเน้นตัวนี้แหละมันบ่
เน้นตัวนี้ กับ73ก็เน้นเนี่ย เพราะว่ามีสิทธิ์หลายที่สุด
เป็นล่าง มีสิทธิ์เป็นล่างเนาะ
สองอัน แต่ว่า
เป็นไว้สองอัน
144มันมาก่อนนี่กับบ่แน่คือกัน
เมื่อสิไปอยู่3ตัวหน้ารางวัลที่1สมอง144
ก็จังว่า
แต่ว่าอย่าลืมนะครับลุง เลข3ตัวนี่ตอน500นี่มันออกเป็นเลข3ตัวล่างดิ3ตัวหน้า3ตัวหลังแม่นบ่
ออกแน่ ท
ชุดี่ 3
งวดชุดงวดก่อนเขาให้ไป
แม่นวันนี้144กับ302กับบ่แน่อาจสิมีตัวใดตัวหนึ่งไปเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลังกับมีโอกาสเปลี่ยนไปได้คือกัน
ถ้าอยากได้คืองวดเดียวจบนั่นเอาแล้วบอกมันเข้าแล้ว
ครับ ครับ
คือเอารางวัลที่หนึ่งไปแล้วก็คือจบบ่มีอีก เลยบ่เอา กินที่โดนๆเนี่ยได้กินที่เดียว
ครับ
ก็บอกว่าเพิ่นเข้าใจฟังมาทุกคนนะอย่าเพิ่มอย่ารวยไว้เลย
คือ ปู่เคยบอกไว้ว่างวดสุดท้ายที่ให้เนี่ยจะให้6โต สิให้รางวัลที่1
แต่ว่าขึ้นมาแล้วเด้
ฮะ
ขึ้นมาให้แล้วขึ้นมาพอแล้ว ขึ้นมาเทียมเบิ่งแล้ว แต่มันสิมีตัวหนึ่งมันแจ้งออกมาน่ะสามตัวโอ้เอาห้าตัว
ครับ
แต่ว่าตัวที่ว่าเฮาบ่เอานี่ เฮาว่าบ่ทันเอาคือกินเลขทุนนี้ไปก่อนเรียนเลขทุนนี้ไปก่อนเพราะว่าคันเฮาเอาลอตเตอรี่คือมันงวดเดียวคือกูปี ถ้าเบิ่นมาให้ลอตเตอรี่งวดสุดท้ายนี่คือจบเลย
เพิ่นสิบ่มาอีก
บ่มาอีก
ปีนั้น
ปีนั้นนอกจากปีรุ่น
โอ้แสดงว่า มันมีขึ้นมานำกันหาตัวอยู่แต่ว่า
มันมีขึ้นมา6ตัวนะ
ครับ
แต่ว่าตัวนึงมันเข้าหมู่บ่ได้คือว่าเฮาบ่เอามันสิบ่เข้าเลย
อ๋อ <coughs> มันสิมันมีปรากฏหกตัวอยู่แต่ว่า มันไอตัวหนึงนี่มันบ่มีหม่องเสียบเข้า
เพราะว่ามันก่อนสิบ่มีหม่องเสียบเขามันก็มีอยู่แต่ว่าเฮาว่าเฮาบ่เอา
อ๋อ บ่ทันได้เอา
บ่ทันได้เอา
หกตัวนี่บ่ทันได้เอาดอก
บ่ทันได้เอาเพราะว่าถ้าเฮา6ตัว
ครับ
ก็คือจบไปเลยปีนี้
บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเลยบัดนี้
มันก็เลยไปเพิ่นก็
ครับ
บัดเพิ่นสิไปเพิ่นก็ถิ่ม144นี่ละไว้ เท่านั้น
อ๋อเพราะว่าเขาบ่เอาหกตัวเพิ่นก็เลยทิ้ง144ไว้ให้งวดนั้นอ๋อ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 เข้าใจแล้วครับบัดนี้ อ๋อ ตอนนั้นบ่ได้เว้าสู่ FC ฟังเนาะที่ว่ามันมาหกตัวอยู่แต่ว่าลุงบ่เอามันก็เลยบ่เทียมกันเข้ามามันก็เลยหนีไป
มันจะมีตัวนึงอ้อมหมู่อยู่หั่นล่ะ
ครับ
หาหม่องเขาคือแบบว่าให้กูเข้านำแน่สินะ
คันกูบ่เข้านี่บ่ครบหกตัวดิ
เพราะว่าเฮาได้เว้าไว้แล้วว่าเฮาบ่เอา
ครับ
แต่เฮาว่าเฮาเอางวดสุดท้ายก็งวดสุดท้ายก็สิเข้าปั๊บเลย
ครับแต่ที่เขาเป็นหกตัว
เข้าเป็นหกตัว เฮาก็เลยบ่ทันอยากปล่อย
แต่ว่าก็ ปกติช่วงที่เพิ่นมาเพิ่นสิมาช่วงหน้าดำหน้าเนาะหน้าจังซี่แต่ว่าหลัง
เกี่ยวเขานี่คือจบเลยบ่ต้องถามกัน
ก็แสดงว่า ช่วงนี้ไปนี่ก็อีกยังอีกหลายงวดอยู่คือกัน
ก็ยังว่า
ครับเดี๋ยวงวดสุดท้ายพุ่นละช่วงสิเข้าเกี่ยวเข้า
เพราะว่ามันอยู่ในใจอยู่แล้วตัวนั้นนะ
ครับ
ว่าระยะใดเพิ่นสิไป ระยะใดเฮาเที่ยว
ครับเฮาฮู้เวลาของเพิ่นอยู่แล้วว่าเพิ่นมาตอนใด
เพราะว่าเป็นจังไดเพิ่นก็ต้อง เพิ่นต้องเตรียมเฮาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเพิ่นสิไปคือเพิ่นสิจังไดนี่
ครับ ก็คือเป็นปู่ที่เพิ่นมาเฮ็ดให้ เฮามองเห็นนิมิตเห็นตัวเลขนี่ล่ะเนาะ แต่ว่าฮู้กันว่าต่อไป เอาก็ถือว่า ชัดเจนแต่ว่ามีเพิ่มมาหนึ่งตัวตัวใหม่คือ302ตัวเก่าคือ144กับ73แล้วก็ ลุงมั่นใจตัว302มากกว่านะครับแล้วก็ ถ้าจะเป็นล่างกับ73นี่อาจจะเป็นล่าง
เพราะว่าคันก็ที่ว่าเป็นหยังคือให้73เป็นล่าง
ครับ
เพราะว่ามันมาคู่หนึ่ง
ครับมันบ่ครบ3ตัว
มันมาแค่2ตัวแต่ว่า3 2หาง ที่144กับ302
ครับ
มันสิลงบ่ได้เพราะว่ามันมาของชุดของมัน
ครับ มันมา3ตัวแล้วก่อนพ่อกันมาออม
มันมา3ตัว
ครับเพราะนั้นสิเอาลงล่างก็เป็นไปบ่ได้ครับเพราะมันเป็นเลข3ตัว เอาโอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนนะครับล่าสุด ลุงตาทิพย์ งวดวันที่16มิถุนายนเนาะมื้อนี้ก็วันที่11แล้วครับ11แล้วก็เหลืออีกอยู่5มื้อ ก็ฮอดมื้อเลขออกเดี๋ยวจังไดก็มาลุ้นกันถ้ามีความเคลื่อนไหวจังไดก็เดี๋ยวก็สิเข้ามาติดตาม เว้าสู่ FC ฟังคือเก่าล่ะครับลุงจังไดมื้อนี้ก็ขอบคุณลุงหลายๆครับข้าวงายก็บ่ทันได้กิน ลงคลิปซะก่อน <laughs> ขอบคุณครับลุงครับ
เอา